ทุกๆความสำเร็จนะคะ แฝงไปด้วยเขาเรียกนะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น อย่างเช่น เขาเรียกว่าอะไรนะอุปสรรคค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เรานะคะ ไปต่อได้ทำให้เรานะคะ รู้ว่าเราจะต้องแก้ไขแบบไหน รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรค่ะ แต่หลายๆคนค่ะ กลัวค่ะ ส่วนตัวยาดาเองค่ะ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะ เมื่อก่อนอะกลัวมากๆเลย กลัวอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้น กลัวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะเรากลัวสิ่งนี้แหละ สิ่งนี้เลยเกิดขึ้นซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ เลยทำให้เรานะคะ กลัวการแก้ไข กลัวการไปต่อ กลัวการ อะไรนะวางแผน กลัวเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ ไม่ไปถึงในสิ่งที่เราจะต้องการนั่นเองค่ะ หลายๆคนเป็นเช่นนั้น บางคนก็ยังเป็นอยู่ แต่บางคนก็ยังไม่เป็น บางคนก็กลัวก่อนที่จะเป็น บางคนก็เป็นไปแล้ว แต่ก็ยังกลัวที่จะแก้ไข ใครที่ฟังคลิปนี้นะคะ อย่าลืมไปปรับใช้กับตัวเองค่ะ แก้ไขดีที่สุด เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องไปต่อแบบไหนนั่นเองค่ะ